ณ ร้านพิซซ่าเถื่อนแห่งหนึ่ง ใส่หน้ากาก เฮ้ย สวัสดีเฟรดดี้ นี่สวัสดีบอนนี่ ฉันเห็นว่ามันมียามอยู่แถวนี้แหละนะ โอ้ จริงเหรอ แต่ฉันไม่เห็นนะ ฉันก็แค่นั่งตากพัดลมอยู่ตรงนี้เนี่ย เออ แต่ฉันรู้นะว่ายามมันอยู่แถวนี้ ฉันรู้นะ เพราะว่ายามน่ะมันใส่หน้ากากเฟรดดี้อยู่ แต่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะฉันก็ไม่ใช่ยาม เข้าใจนะ นายลองไปหาตรงนั้น ทางนู้นดูสิ โอ้ ขอบคุณที่บอกนะ แสบตา เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีฟ็อกซี่ เฮ้ย ไอ้บอนนี่ ไอ้นั่นมันคือยาม ฮัลโหล มันไม่ใช่ยามเพื่อน แต่มันคือยามนะบอนนี่ มันแค่ใส่หน้ากากหลอกนาย เข้าใจไหม ถ้ามันไม่ใช่ยามแล้วมันจะเปิดไฟฉายใส่ทำไมล่ะ ก็มันเกลียดนาย และฉันก็เกลียดนายด้วย ทำไมวะ นายหยุดส่องไฟฉายสักที เฮ้ย ฟ็อกซี่ อย่าพึ่งดิ เฮ้ย แล้วทำไมวะ มันคือยามนะเพื่อน ถ้านายไม่เชื่อฉันอะ บอลลูบอย อะไร นายเห็นนั่นเป็นอะไรอะ ฉันเห็นนั่นเป็นเฟรดดี้ แต่ถ้ามันไม่ใช่ ฉันจะขโมยถ่านไฟฉายมัน เอาล่ะ อยู่นิ่งๆ แล้วบอกสารภาพมาซะดีๆ ว่าไอ้นี่คือยาม เออ ฉันว่าไม่นะ เอ้ย แล้วทำไมเฟรดดี้อยู่ไหน แล้วฉันจะต้องรู้ เฮ้ย ไง นี่ไง คราวนี้มีเฟรดดี้สองคน เจ๋ง โอ้ย ฉันเกลียดนาย และฉันจะบอกว่า เฮ้ย อะไรนะเพื่อน ตอนนี้เรามีเฟรดดี้สองคน แต่นั่นมันไม่ใช่เฟรดดี้ มันคือยาม แต่ฉันว่านะมันคือเฟรดดี้ และแกคือเฟรดดี้ แกจะไปไหน จะไปขี้ โอเค ฉันรู้แล้ว คราวนี้มีเฟรดดี้สองคน แต่ฉันจะบอกนะ เดี๋ยว ตอนนี้กี่โมงแล้ว เฮ้ย ตอนนี้กี่โมงแล้วอะ ตอนนี้ตี 4 59 นี่ ไอ้นี่มันคือยาม เข้าใจไหม เปิดไฟฉายดิ เอา บอลลูนบอย เฮ้ย ฉันคือเฟรดดี้เองนะ ฉันคือเฟรดดี้ เออ กี่โมงแล้ววะ ตี 5 แล้ว โอ้ เย่ว่ะ เย่ เกือบตายแล้วไง แหวะ